นะครับขอขอบคุณครับผู้บริหารนะครับของทุกส่วนของราชการนะครับในการบริหารจัดการครับขอขอบคุณครับในด้านขององค์กรเอกชนด้วยครับและต้องขอขอบคุณครับการให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการครับห้างทองหวังเงินไทยครับของคุณแม่กุ้งด้วยนะครับให้การสนับสนุนพวกเรานะครับในทุกครั้งครับที่พวกเราเดินทางมาจังหวัดเพชรบูรณ์ครับไม่ว่าจะเดินทางมาทำงานแข่งฟุตบอลครับเดินทางมาถ่ายทำรายการถ่ายทำรายการนะครับได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆนะครับจากครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ปนาการนะครับและในโอกาสนี้ด้วยครับเอาครับจะเข้าสู่เกมการแข่งขันครับขอเรียนเชิญครับน้องนักกีฬาผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกครับของ starrider และ วี พี ครับหล่มสักครับเข้าสู่พิธีการครับในการเขี่ยลูกบอลครับโดยรับเกียรติสูงครับจากท่านนายกอัครเดชครับ ทองใจสดนะครับนายก